สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง สมบัติและการเลือกใช้วัสดุค่ะ การเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุนะคะจำเป็นต้องพิจารณาสมบัติของวัสดุก่อน เพื่อให้สามารถนำวัสดุมาใช้งานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือความต้องการของเราค่ะ จึงทำให้เรานะคะ ได้วัตถุที่มีคุณภาพ มีความเหมาะสม และปลอดภัยต่อการใช้งานต่างๆค่ะ เรามาดูสมบัติของวัสดุกันนะคะ ไม้เป็นวัสดุธรรมชาติที่ได้มาจากต้นไม้ เมื่อตัดต้นไม้แล้วนำมาเลื่อย ก็จะได้ไม้เป็นท่อนๆ เรียกว่าซุง จากนั้นเอาเปลือกออกแล้วนำไปทำเป็นแผ่นไม้ค่ะ สมบัติของไม้นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทาน ไม่เป็นสนิม และสัมผัสน้ำเป็นเวลานานก็จะผุค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำจากไม้นะคะ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตะกร้า บ้าน เรือ ดินสอ และรั้วค่ะ วัสดุชนิดต่อไปคือ กระดาษ เป็นวัสดุสังเคราะห์นะคะ วัสดุที่ใช้ทำกระดาษมีหลายอย่างเช่น ไม้ไผ่ เปลือกไม้ ฟางข้าว หญ้า และไม้เนื้ออ่อนบางชนิด รวมทั้งการนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาย่อยใช้ใหม่ค่ะ สมบัติของกระดาษนะคะ สามารถพับ งอ และตัดได้ง่ายค่ะ ทำเป็นรูปต่างๆได้ น้ำหนักเบา เปื่อยยุ่ย และฉีกขาดง่ายเมื่อโดนน้ำค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำจากกระดาษนะคะ เช่น ถุงกระดาษ หนังสือ หนังสือพิมพ์ ปฏิทิน กล่องกระดาษ กระดาษทิชชู่ และแก้วกระดาษค่ะ วัสดุต่อมานะคะก็คือ พลาสติก เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์ผลิตขึ้น พลาสติกที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันเช่น แปรงสีฟัน กระติกน้ำ จาน ถุงพลาสติก และของเล่นต่างๆค่ะ สมบัติของพลาสติกนะคะก็คือ สามารถหลอมเป็นรูปร่างต่างๆได้ ไม่ดูดซับน้ำ ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า และก็มีน้ำหนักเบาค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำจากพลาสติกนะคะ เช่น ร่ม แก้วน้ำ ถังขยะ ตะกร้า กระติก พัดลม และปากกาค่ะ วัสดุชนิดต่อมานะคะก็คือผ้า เป็นวัสดุที่ได้จากเส้นใยที่นำมาทอเป็นผืน เส้นใยที่นำมาทอผ้ามีสองประเภท คือเส้นใยธรรมชาติที่ได้มาจากพืชและสัตว์ และเส้นใยสังเคราะห์ที่ผลิตจากสารเคมีค่ะ สมบัติของผ้านะคะก็คือ ดูดซับน้ำได้ดี มีความอ่อนนุ่ม ไม่นำความร้อนและไม่นำไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำมาจากผ้านะคะ เช่น หมอน กระเป๋า ตุ๊กตา หมวก ผ้าม่าน เสื้อ และธงค่ะ วัสดุต่อมานะคะก็คือยาง ยางมีสองประเภทก็คือยางธรรมชาติหรือยางพาราที่ได้มาจากต้นยางค่ะ และยางที่มนุษย์ผลิตขึ้นเรียกว่ายางสังเคราะห์ สมบัติของยางนะคะก็คือมีความยืดหยุ่น ไม่ดูดซับน้ำ ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้าค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำจากยางนะคะ เช่น หนังยาง รองเท้ายาง รองเท้าบูท ถุงมือยาง ยางรถยนต์ ลูกโป่ง และหนังสติ๊กค่ะ วัสดุชนิดต่อมานะคะก็คือโลหะหรือเหล็กค่ะ เป็นวัสดุธรรมชาติที่พบได้ในก้อนหินที่เรียกว่าสินแร่ เมื่อนำสินแร่มาเผาภายในเตาที่ร้อนจัด จะได้เหล็กหลอมเหลวออกมาค่ะ สมบัติของโลหะนะคะ ก็คือมีความแข็งแรงทนทาน นำมาดัดเป็นรูปร่างต่างๆได้ นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ เกิดสนิมและผุกร่อนได้ง่ายค่ะ ตัวอย่างวัตถุที่ทำจากโลหะนะคะ เช่น โครงสร้างสะพาน โครงสร้างรถไฟ โครงสร้างสิ่งก่อสร้าง น็อต โครงสร้างจักรยาน โครงสร้างเรือ และโครงสร้างรถบรรทุกค่ะ เรามาดูการเลือกใช้วัสดุกันนะคะ ในการเลือกวัสดุมาใช้ทำวัตถุ เราควรรู้ว่าเราต้องการใช้วัตถุนั้นเพื่อทำอะไร และต้องรู้คุณสมบัติของวัสดุที่เลือกใช้ เพื่อให้สอดคล้องต่อการใช้งาน จึงทำให้เราได้วัตถุที่มีคุณภาพ มีความเหมาะสม และมีความปลอดภัยต่อการใช้งานค่ะ ตัวอย่างการเลือกวัสดุมาใช้งานนะคะ ตัวอย่างแรกคือว่าว ทำมาจากกระดาษ เนื่องจากมีน้ำหนักเบา สามารถตัดหรือดัดแปลงเป็นรูปร่างต่างๆได้ง่ายค่ะ ตัวอย่างต่อมาคือถุงมือยาง ทำมาจากยาง เนื่องจากมีความยืดหยุ่นและทนทานค่ะ ต่อมานะคะคือหม้อ ทำมาจากโลหะ เนื่องจากนำความร้อนได้ดี จึงทำให้อาหารสุกเร็ว ส่วนหูหม้อ ทำมาจากพลาสติก เพราะไม่นำความร้อน เวลาจับจึงไม่ร้อนมือค่ะ และต่อมานะคะ คือวัสดุหุ้มสายไฟฟ้า ทำมาจากพลาสติก เนื่องจากไม่นำไฟฟ้า จึงป้องกันกระแสไฟฟ้าไหลเข้าสู่ผู้ใช้ได้ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกวัสดุที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้เหมาะสมกับการใช้งาน เขียนลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งให้ครูในไลน์กลุ่มค่ะ